สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆชาวเกษตรกรทุกท่านนะครับวันนี้ผม jam aromdee นะครับก็แนะนำพันธุ์กล้วยกันนะครับ อันนี้ที่เห็นในรูปนี่ก็คือเป็นพันธุ์กล้วยซุปเปอร์ยักษ์นะครับ ก็คือเป็นพันธุ์กล้วยจากสวนราชินีหรือว่าเป็นพันธุ์กล้วยของผมเองโดยตรงนะครับ ที่นำมาให้เกษตรกรปลูกในกลุ่มของผมนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นการปลูกกล้วยถ้ามันปลูกแล้ว ได้หวีขนาดนี้ท่านปลูกไปเถอะครับ ยังไงท่านก็ได้เงินแสนเงินล้านห้าไร่นี่เผลอๆปีปีปีที่สองปีที่สามนี่ได้หลายแสนนะครับ เพราะว่าน้ำหนักมันสองโลครึ่งสามโลกว่าอย่างเงี้ยครับ ลูกนึงก็ไอ้หวีนึงก็ประมาณสิบหก สิบแปด ยี่สิบนะครับเพราะฉะนั้นกล้วยซุปเปอร์ยักษ์ก็คือกล้วยของลุงแจ่มนี่แหละครับ อ่าเดี๋ยวปลูกกล้วยนะครับก็ประมาณแปดให้มันแปดหวีเก้าหวีสิบหวีขึ้นไปนะครับดูแลให้มันดีผมถึงบอกว่าทำคนละสามไร่ห้าไร่กับกล้วยซุปเปอร์ยักษ์นะครับมีโอกาสที่จะปลดหนี้นะครับมีจริงๆครับ เนี่ยครับถ้าเราทำเยอะเราจะไม่ได้ขนาดนี้เพราะว่าดูแลไม่ถึง แต่ถ้ากล้วยซุปเปอร์ยักษ์ทำสักประมาณคนละห้าไร่ดูแลดีพอสมควรนะครับปลูกไร่ละสี่ร้อยต้น อันนี้ได้ขนาดนี้ทั้งสวนแน่นอนครับเนี่ยครับ มันของจริงๆจากสวนลุงแจ่มทั้งหมดนะครับหรือว่าสวนราชินีถือว่าเป็นสวนเดียวกันนะครับเนี่ยครับ ตัดออกมาแต่ละทีครับชื่นใจครับเนี่ยครับออกมาขนาดนี้ถามว่าหวีไอ้เครือนึงก็สิบกว่าหวีก็ได้เกือบสามสิบโลเกือบเกือบสามสิบโลคูณด้วยหวีละคูณด้วยโลละห้าบาทพอครับเพราะเราทำเยอะเราขายส่งเนาะอย่างผมนี่ขายปลีกผมขายหวีละเจ็ดสิบบาท เครือนึงก็จะเป็นพันอยู่แล้ว นี่คือกล้วยซุปเปอร์ยักษ์นะครับนี่คือกล้วยซุปเปอร์ยักษ์กล้วยพันธุ์แท้ๆจากสวนราชินีหรือสวนลุงแจ่มนะครับก็แนะนำให้เอาไปปลูกกันนะครับขายมาหลายปีแล้วนะครับก็ไม่ต้องถามราคาแล้วครับ อยู่ที่หน่อละห้าสิบบาทซื้อมากซื้อน้อยหน่อละห้าสิบบาทนะครับตอนนี้ยังไม่มีการขายในลักษณะของเพาะเนื้อเยื่อเพราะฉะนั้นถ้าใครเอาไปเพาะเนื้อเยื่อแล้วบอกว่ากล้วยซุปเปอร์ยักษ์ของผมนี่ยังไม่มีนะครับ เนี่ยครับถ้าทำแล้วได้ขนาดนี้รับรองเลยเลยครับพ่อค้านี่แย่งกันหัวรวมไม่ต้องบ่นแล้วครับว่าขายไม่ได้ มีแต่ไม่พอขายครับที่สวนนี้ไม่เคยมีปัญหาเรื่องขายไม่ได้มีแต่ปัญหาไม่มีกล้วยจะขายครับพอเราทำขนาดนี้ทั้งสวนครับผมทำประมาณ สี่ห้า ไร่เองนะครับตอนนี้ไม่ต้องทำเยอะนะครับแต่ตอนนี้ก็คือมันหมดอายุ รอแค่ฝนหมดผมก็จะปลูกใหม่แล้วครับถ้าปลูกใหม่เสร็จปุ๊บสภาพจะเห็นแบบนี้จะกลับคืนมาทันทีเพราะนี่ปีที่ห้าปีที่หกแล้วมันก็เลยโทรมเพราะว่าขุดหน่อขายเสียเยอะ จะทำปีที่หนึ่งที่สองที่สามครับ ทั้งสวนนะครับ ไม่ว่าจะสามปีผ่านไปก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ ทำให้มันได้แบบนี้สาวชาวสวนกล้วยถึงจะรวยครับ ถ้าทำคนละสามหวีสี่หวีอย่างนั้นมันไปไม่รอดครับ เนี่ยครับ นะฮะอันนี้ขนาดลูกสาวโตผ่านมา สามสี่ ปี กล้วยก็ยังใหญ่อยู่เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ลูกสาวผมคนแรกแหละคนที่ถืออันแรกเลยครับ ตอนนี้ก็เรียนอยู่มหาวิทยาลัยมบูรพา เพราะฉะนั้นกล้วยซุปเปอร์ยักษ์ถ้าดูแลดีๆ พอสมควร ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีต่อหนึ่งต่อสองต่อสามมันก็ใหญ่ครับ เนี่ยครับ เก็บมาให้ดูประมาณนี้เลยครับ นี่แหละครับกล้วยซุปเปอร์ยักษ์ ทำให้ได้แบบนี้นะ ชาวสวนกล้วยผมรับรองครับ รวย ถ้าอยากรวยต้องรวยด้วยกล้วยน้ำว้าพันธุ์ซุปเปอร์ยักษ์จากสวนราชินีหรือสวนลุงแจ่มนี่แหละครับ รวยแน่ๆ ถ้าทำได้แบบนี้ครับ ไม่ต้องบ่นเลยครับ ขายไม่ได้ มีแต่ไม่พอขาย อ่ะ วันนี้เป็นอีกคลิปที่มาแนะนำพันธุ์กล้วยกันครับ สวัสดีครับ